ก็ วันนี้เป็นทางผ่านนะคะ เราแวะมาดูหมู่บ้านหมอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เอฟ ซี เป็นหมู่บ้านหมอนขวานนะคะผ้าผ้าขิดนะคะ อยู่ที่ตำบลศรีฐานอำเภอเมืองยโสธรนะคะ เป็นทางผ่านที่เราขับรถมา จากศรีสะเกษนะคะ เราก็ผ่านเข้ามาตรงนี้นะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่เราอยากดูนะคะ เป็นเป็นหมอนขิดที่ทำเป็นที่นอนก็ได้นะคะ เป็นของหมู่บ้าน เป็นฝีมือของหมู่บ้าน ของชาวบ้านนะคะ ที่เขาทำกันขึ้นมาเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับ ของ ใครหลายๆคนที่ชอบ หัตถกรรม งานฝีมือนะคะ แม้แต่ลูกหลานที่เลิกเรียนมาก็ต้องมาช่วยพ่อแม่ ทำเขาเรียกอะไรยัด เหมือนถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นเอานุ่นนะคะ เอานุ่นยัด แต่ว่าตอนนี้เขาจะน่าจะไม่ใช่นุ่นแล้วน่าจะเป็นใยสงเคราะห์นะคะ ก็ เรียกกันง่ายๆก็คือหมอนขิด หมอนขิดนะคะ เอฟ ซี ของหมู่บ้านศรีฐานนะคะ เป็นตลาด วัฒนธรรม เที่ยวได้ทั้งปีเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจหรือผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ แวะเข้ามาดูหน้าได้นะคะ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ลูกหลานก็ช่วยกันทำนะคะ จะเป็นลักษณะก็จะอย่างนี้นะคะ เป็นแหล่งที่ผลิตหมอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านศรีฐานนะคะ เป็นผ้าทอพื้นเมืองและเอามาเย็บ ชาวบ้านจะเย็บเองนะคะ ชาวบ้านจะเย็บเองแล้วก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะใช้นุ่น แต่ว่าทุกวันนี้เหมือนจะใช้เป็นใยสงเคราะห์นะคะ ยัดแทนนุ่นนะคะ ถ้าใคร ที่เอ่อคนต่างจังหวัดน่าจะ น่าจะมี น่าจะมีเอ่อ ผลิตภัณฑ์แบบนี้อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นหมอนสามเหลี่ยมหมอนหนุนหรือเป็นที่นอนนะคะ ไว้รับรองแขกได้ เราจะเดินการเดินทางกันต่อนะคะ ไปที่จุดอื่นบ้างนะคะ อันนี้อยู่ที่ ตำบลศรีฐานอำเภอเมืองจังหวัดยโสนะคะ ใครๆที่ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาดูได้นะคะ มีหลายร้านมากเลยนะคะ เอฟ ซี เดินดูได้นะคะ เป็นการประยุกต์ของชาวบ้านนะคะ ถ้าเอามาทำเป็นหมอนขิดที่เขาเรียกกันนะคะ เราจะไปจุดอื่นต่อแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชดูหมู่บ้านที่ทำหมอนนะคะ เขาสิ จะเป็นกลุ่ม จะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะที่ทำ เกี่ยวกับหมอนเขาเรียกหมอนอะไรนะหมอนขิด
หมอนขิดค่ะหมอนขิด
หมอนขิด
แล้วก็มีเย็บเย็บหมอนขิดแล้วก็มีหมอนขิดมีหมอนสามเหลี่ยมมี ที่นอนระนาดนะคะมีหมอนรูปรูปมะเฟืองรูปกล้วยหมอนสามเหลี่ยม อ่าที่นี่ตรงนี้จะเป็นไส้หมอนนะคะจะทำเป็นโรงงานย่อมๆเลยนะคะเป็นธุรกิจชุมชนธุรกิจ เอส เอ็ม แอล นะคะ เอ่อจะเป็นสินค้าส่งทั่วประเทศ จะออกจากที่นี่ที่เดียวค่ะแล้วก็ส่งทั่วโลกด้วย
หมู่บ้านอะไรคะนี่
หมู่บ้านสีฐานค่ะ
เป็นทางผ่านของเรานะคะก่อนที่จะเดินทางไปมุกดาหารนะคะก็เลยแวะดูนะคะเป็นฝีมือของชาวบ้านนะคะหมู่บ้านสีฐาน นี่ตรงนี้
ของฝั่งข้างทางทัวร์นำเที่ยวเพื่อชม ชาวบ้าน ทำหมอนนะคะ พอช่วงโควิดก็จะซบเซานิดนึงนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาแต่ธุรกิจหมอนก็ยังไปได้เหมือนเดิมค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะถ้าผ่านมาก็แวะชมซื้อได้นะคะ ถ้าซื้อถ้ามาด้วยตัวเองก็ซื้อในราคา มิตรภาพนะคะราคาส่ง
ชาวบ้านที่นี่เย็บเองยัดเอง ขายเองนะคะเป็นสินค้าโอท็อปสินค้าส่งออกของหมู่บ้านสีฐาน อำเภออะไร
ป่าติ้วจังหวัดยโสธรค่ะ
อ๋อนี่นะคะจะประมาณ
นี่คือสินค้าโอท็อปค่ะ
ที่ชาวบ้านทำขึ้นมาเองนะคะ
นี่คืออีกโรงงานหนึ่งนะคะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม แอล ของชาวบ้านนะคะเอ่อเป็นชุมชนทำหมอนมีที่เดียวในโลกนะคะในประเทศไทยหมอนจะออกจาก ที่นี่ที่เดียวค่ะ หมอนซื้อได้นะคะ หมอนขิดหมู่บ้านสี
หมอน สองฝั่งข้างทางนะคะก็ จะเป็นกลุ่มจะเป็นกลุ่มแม่บ้าน จะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะที่ทำ
งานหนึ่งนะคะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม แอล ของชาวบ้านนะคะเอ่อเป็นชุมชนทำหมอนมีที่เดียวในโลกนะคะในประเทศไทยหมอนจะออกจาก ที่นี่ที่เดียวค่ะ หมอนถ้ามาด้วยตัวเองก็ซื้อในราคา มิตรภาพนะคะราคาส่ง
ที่เราเลาะมาจนเหนื่อยนะคะ เราก็มาแวะทานก๋วยจั๊บ ขึ้นชื่อของเมือง อำนาจนะคะ เอฟ ซี เจ้าถิ่น เขาพามาแวะทานนะคะ อ่า เราทานเหล่าจั๊บนะคะ ขาใหญ่ๆเลยนะคะ เอฟ ซี เราไม่ได้ทานเส้นนะ เราทานเหล่าจั๊บที่ร้านก๋วยจั๊บกาแฟนะคะ อยู่ ในเมืองอำนาจ ก็ เลาะไปเลาะมาเหนื่อยหิวนะคะ ก็แวะทานกัน ชามใหญ่ๆ ชามโตๆเลยนะคะ แค่ในถ้วยนี้ไม่พอเรามีพิเศษมาอีกนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เอฟ ซี เราไม่ได้ทานเส้นนะ เราทานแต่ หิวจัดเลือดหมดหมูยอหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ ขาไก่นะคะ เจ้าถิ่นพามาเจ้าถิ่นอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ เอส เค เข้ามานะคะ ก็ ใครที่สั่งมาแล้วนะคะ ก็รอรับได้เลย เราจะส่งให้ทุกวันนะคะ ก็ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ เอส เค นะคะ ชาเขียวชาไทยนมชมพูนะคะ ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เลขสองตัวนะคะ ตอนนี้เราเดินทางจะมุ่งหน้า ไปที่ มุกดาหารนะคะ แต่ระหว่างทางเราหิวจัดนะคะ เราเลาะกินมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงร้านก๋วยจั๊บ อยู่ที่ อำนาจเจริญนะคะ ก็แวะทานกัน แต่หลังบ้านทานเหล่าจั๊บนะคะ มีขาไก่มีเลือดมีหมูยอนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็น คลิปที่เราเดินทางเพื่อที่จะไปสู้งานต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ